ข่าวว่า รถไฟความเร็วสูงของเราของเราเปิดแล้วท่านเห็นภาพนี้ไหมครับ รู้สึกมันจะมาพอเดือนแล้วแต่ผมไม่ได้แก้ข่าวนะ คือก็ ก็ดูดูไปก่อนนะ โอ้โห รถไฟลาววิ่งแล้วครับความเร็วสูงจากจีนวิ่งมาแล้ว ขบวนสีเขียว นี่มีรูปจริงจังเลยครับลงข่าวในประเทศไทย ให้ความเป็นธรรมกันหน่อยนะ คือคนเขารู้สึก นักข่าวเขาเขารู้สึกหมั่นไส้ คุณประยุทธ์นะ อยู่มาเจ็ดปีจะทำรถไฟความเร็วสูง พัฒนาได้ช้าเหลือเกิน จนถึงวันนี้ยังไม่ยังไม่ได้สักกิโลเลยลาวเขาเสร็จแล้ว คนก็เลย เอามาใส่ไข่กันใหญ่เลย นี่ครับ รถไฟมามาแล้ววิ่งมาแล้ว นี่ บอกเส้นทางหมดเลย นี่พนักงานบนรถไฟลาว ไม่จริงทั้งนั้นนะครับ นี่ เป็นภาพข่าวที่สื่อมวลชนในไทย เอามาลง ด้วยความ เหม็นขี้หน้าคุณประยุทธ์ ก็อยากจะเห็นว่า เห็นไหมลาวเขาเร็วกว่าคุณแล้ว อายเขาไหมเนี่ย แต่จริงๆไม่ใช่ครับยังไม่มายังไม่มี รถไฟความเร็วสูงในลาวยังไม่ได้วิ่งอ่ะแล้วภาพนี้มาจากไหนนี่เป็นภาพของ รถไฟจีนครับ สถานีของจีนพนักงานกับพนักงานจีนไม่ใช่พนักงานลาว เห็นไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ แล้วลาวเขาเขายังไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้หรอกเขาจะแต่งยังไงก็ยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้วิ่งอ่ะ อ่ะแล้วมาลงข่าวได้ยังไงลืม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 ก็นี่ไง การเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยเนี่ยผมต้องการจะบอกความจริงกับท่าน ว่าอะไรเป็นอะไร ลาวเขาจะวิ่งตามข่าวนะ เขาจะเริ่มเดินวันที่สองธันวาคม เขาเรียกว่าสองธันวามั่นยืนคือวันชาติเขาอะ เขาจะเปิดตอนนั้นยังไม่ได้วิ่ง แต่ถามว่าเสร็จยังเสร็จแล้ว อ้าวเสร็จแล้วไม่วิ่ง ก็เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวใจเย็นๆครับ เรื่องนี้ที่จะมาคุยให้ท่านให้ให้ท่านเห็นก็คือ มันมีปัญหามากกว่ารถไฟ เป็นปัญหาที่ต้องศึกษาจากลาว แล้วจะได้เอามาเป็นบทเรียนของไทยด้วยที่กำลังทำธุรกิจกับจีนอยู่ขณะนี้ ท่านดูนี่นะครับนี่ การก่อสร้างรถไฟ ความเร็วสูงของลาวเขาทำมาจน นั่นน่ะ บริษัทจีนทั้งนั้นเลยครับเข้ามาทำเรียบร้อยหมดเลย ทำหมด แต่ว่าเขาจะเขามี จอยเวนเจอร์กันกับลาว นะครับ อย่างไรนี่แต่ว่าด้านหลักเนี่ยคนงานจีนหมดเทคโนโลยีจีนเข้ามาทำหมดเลย นะฮะ วันนี้ มีข่าวจากลาวของแท้นะครับนี่เวียนเทียนไทม์ สร้างสถานีแล้วตามที่ผมเก็บข่าวมาให้ท่านดูนะแต่ยังไม่ได้เดินนะครับ นี่เป็นสถานี ลาวจีน สถานีรถไฟลาวจีนนะครับทำเสร็จแล้ว นี่ข่าวก็ นายกรัฐมนตรีภูคำ วิ ภาวัน ก็มีการแถลงข่าว ผ่าน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนา นี่ครับ สำนักข่าวประชาชนของลาว ก็ออกข่าว นะฮะ นี่เป็นภาษาภาษาลาวผมไม่ต้องอ่านแล้วนะครับอ่านเดี๋ยวจะช้ากันใหญ่ วันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับลาวก็แนบแน่นที่สุด นี่ขนาดร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ลาวก็ลงข่าวกันยกใหญ่ แล้วก็ สถานีที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ เผยโฉมหน้าสถานีรถไฟกาสี นี่ เขาทำเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมจะเดินเดินรถเนี่ยนะครับ ธันวาคม นี่ครับ ที่ผมจะบอกกับท่านวันนี้ก็คือ การติดต่อสัมพันธ์กับจีนเนี่ย ตอนนี้จีนก็ปล่อยสินเชื่อ ช่วยเหลือ การรถไฟของลาว จะมีรถไฟมาก่อนไทยอีก แต่ว่า เป็นเงินกู้กันเต็มที่เลยนะครับ วันนี้จากข่าว ต่างประเทศ กำลังบอกทิศทางว่า แน่นอนฮะ เมื่อลงทุนมาก ลาวก็ต้องเป็นหนี้มากขึ้น ปัญหาต่อไปคือ ผลผลิตของลาวเนี่ย จะจะเพิ่มไหม ถ้ามีรถไฟแล้วผลผลิตไม่เพิ่มนี่ก็ตายเลยนะ ตายเลยเหมือนกันนะ แต่เชื่อว่าน่าจะดีขึ้น นี่เรามองในแค่ทิศทางนั้น แต่ขณะนี้ปัญหาใหญ่ก็คือ ประเทศที่ ติดต่อกับจีน แล้วก็รับการช่วยเหลือรับเงินกู้จากจีนนี่ ติดหนี้จีนบานเบอะหมดครับ หนังสือพิมพ์นี่จากเอเชียไทม์นะครับ เขารายงานข่าวว่า ลาวได้ก่อหนี้ก้อนโต เพิ่มขึ้น เมื่อสัมพันธ์กับจีน The Diplomat ลาวได้สะดุด จนหัวทิ่มจากวิกฤตหนี้กับจีนที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นขณะนี้ จากเศรษฐกิจที่ติดลมโควิด สิบเก้า ทำให้ทุนสำรองของประเทศลาวลดต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้ลาวมีโอกาสที่จะ มีปัญหาเบี้ยวหนี้นี่สูงมากคือไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ เรื่องปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ย ที่ขณะนี้ ข่าวต่างประเทศกำลังทำอยู่ มันมีประเด็นสำคัญคือ ตัวตัวข่าวลาวเนี่ยไม่มีข่าวออกมาเลย ไม่มีข่าวออกมาเลย คือระบบ ของลาวเนี่ย ก็เป็นระบบคอมมิวนิสต์เหมือนจีน คือการผูกขาดข่าวสาร ที่ไม่สามารถจะเปิดเสรีข่าวได้เนี่ย มันกำลังเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับลาวเหมือนที่เกิดขึ้นกับจีนวันนี้ ผมอยากจะเถียงแทนลาวนะครับเพราะว่าข่าวจากต่างประเทศนี่บอกว่าตอนนี้ลาวนี่นี่มากขึ้นอ๋อแน่นอนสิครับ ก็สร้างรถไฟความเร็วสูงมันราคาเท่าไหร่อ่ะ เอาเงินที่ไหนอ่ะ ถ้าไม่กู้เขาอ่ะ แต่ความหวังก็คือมันต้องเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเหมือนไทยครับ ไทยก็ต้องกู้ สมัยยิ่งลักษณ์ก็ตั้งไว้ สองจุดสอง ล้านล้านก็เลยกลายเป็นประเด็นคือการจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนายกระดับ เนี่ยมันต้องมันต้องลงทุนทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าลงทุนในวันนั้นเนี่ย ในระบบที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันก็ มันก็สามารถที่จะได้ดอกเบี้ยถูกเพราะมันมีระบบมันมีเสถียรภาพแต่ประเทศที่ไม่มีเสถียรภาพอย่างไทยขณะนี้ เห็นไหมครับเริ่มต้นยัง ทำรถไฟไม่ได้เลยเนี่ยเจ็ดปีมาแล้ว วันที่ยิ่งลักษณ์เขาตั้งงบประมาณไว้ สองจุดสอง ล้านล้านมันก็บอกใช้หนี้ชั่วลูกชั่วหลาน มันเลยทำรัฐประหารก่อจลาจลทำรัฐประหารพอทำรัฐประหารเสร็จมันก็ตั้งรถไฟ สามจุดสาม ล้านล้านเพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านแต่ไม่มีรถไฟความเร็วสูงแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย และปรากฏว่าไอ้หนี้ สองจุดสอง ล้านล้านที่บอกใช้หนี้ชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย วันนี้ ไอ้เจ้าประยุทธ์เข้ามานี่ตั้งงบเจ็ดปีขาดดุลนี่ ยังไม่มีรถไฟอะไรเลยนะครับหนี้เกินสองล้านล้านไปแล้วครับ เป็นยังไงครับ ดังนั้น วันนี้เรื่องของลาวเนี่ยเขาก็ต้องลงทุน แต่ว่าลาวเนี่ยเขามียังมีเสถียรภาพ เพียงแต่ว่า วันนี้ข่าวที่ลงเกี่ยวกับลาวนี่หนักหนาสาหัสมาก เพราะว่า ลาวก็ไม่ตอบไม่ตอบโต้ข่าว คือลักษณะของประเทศที่ผูก เป็นรวมศูนย์อำนาจเนี่ย ก็จะมีปัญหาคือไม่ตอบโต้ข่าวไม่รู้จะเอา ไม่รู้จะแจ้งข่าวยังไง ผมเอาข่าววันนี้มาก็มาจากข่าวตะวันตก เมื่อกี้ให้ท่านดูดิปโลแมต ยิ่งข่าวอเมริกาแล้ว นั่นเลยนะครับนี่ข่าว วี โอ เอ Voice of America บอกว่าภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นยิ่งทำให้เราต้องผูกพันกับจีนมากขึ้น ก็แน่นอนนะครับ ยิ่งพัฒนา มันก็ต้องกู้เงินเข้ามาทำก็เป็นภาระหนี้หนักเข้าไปอีก คือปัญหาขณะนี้คือ ทุกสำนักข่าวลงข่าวคือ ลาวกำลังลาวกำลังเจอปัญหาหนี้สินอย่างหนักมาก จากการที่ เป็นลูกหนี้ของจีน นิเคอิเอเชียบอกลาวปรับเปลี่ยนไปผูกพันเรื่องการกู้เงินกับจีน หนักขึ้น แล้ววันนี้ จีนเอง กำลังถูกสำนักข่าวจากตะวันตก เปิดข้อมูลซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าถูกหรือหรือเปล่านะแต่จีนก็ไม่ได้โต้นะ ผมก็พยายามจะหาข่าวจากจีนแต่ไม่มีทำไง ข่าว Wall Street Journal ครับ นั่นก็คือ การสร้างหนี้ที่ทางตะวันตกเขามองนะ การสร้างหนี้ที่ซ่อนเร้น ของเส้นทางสายไหมเบลเบลโรดเบลโรด นะครับ คือจีนวางวางโครงการพัฒนาเส้นทางสายไหม จากเอเชียไปยุโรป ที่เรียกเบลโรด เส้นทางที่ที่ อะไร เป็นเส้นทางเดียวกันเนี่ยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ปรากฏผ่านไปที่ไหน วันนี้มีการซ่อนหนี้เอาไว้ นะครับ มีการซ่อนหนี้ ในโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้ ทำให้ประเทศนั้นเนี่ย ไม่มีหนี้สาธารณะ คือซ่อนอยู่ในบริษัทร่วมค้า คือแทนที่รัฐบาลจะกู้ ไม่ได้กู้ครับเอาบริษัทร่วมค้ากู้ครับ นี่คือสิ่งที่ทาง สำนักข่าวตะวันตกเขากำลังเล่นงานเรื่องนี้อยู่ บอกว่า แทนที่จะรัฐบาลกู้เปล่าฮะ เป็นการหลีกเลี่ยงซ่อนหนี้ไว้ ให้บริษัทร่วมค้า เป็นคนกู้จากจีน แล้วรัฐบาลไปค้ำประกัน ก็เลยทำให้หนี้ของรัฐบาลไม่มากขึ้นแต่จริงๆหนี้บานเบอะเลยครับ นี่คือประเด็นปัญหาที่ผมคุยกับท่าน ที่ทางตะวันตกเขาเขาบอกว่าการกู้หนี้ยืมสินนี่ การจัดระบบหนี้สาธารณะเนี่ยไม่ตรงไปตรงมา แล้วประเทศนั้นจะกลายเป็นหนี้จมปักเลย เพราะมัน ก็เหมือนกับที่เมืองไทยบอกวันนี้ ขยายเพดานเงินกู้ของรัฐบาลเกินหกสิบแล้วให้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วิธีการแบบจีนตามที่ข่าวเขาว่ามานี่นะหนักกว่านั้นอีกนะครับ คือเป็นหนี้เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้กู้ มีบริษัทร่วมค้าเป็นคนจัดการกู้ โดยรัฐบาลค้ำประกันให้ หนังสือ ข่าวของ Wall Street Journal บอกว่า เป็นหนี้ที่ซ่อนเร้น นะครับในแผนโครงสร้าง พื้นฐาน ที่เรียกว่า Belt Road นี้นะครับเส้นทางการค้าของจีน อ้าวดูดูต่อไปนะฮะ นี่ข่าวของ เอ่อรอยเตอร์ นี่ครับ นี่ข่าวรอยเตอร์ ก็ลงข่าวเรื่องนี้นะครับข่าวรอยเตอร์ เส้นทาง Belt Road ของจีน นะครับ ได้ก่อหนี้สินขึ้น โดยไม่เปิดเผย นี่ The Japan Times ก็ลงข่าวแนวเดียวกันหมด นะฮะ South China Morning Post เหมือนกัน Belt and Road สร้างหนี้ที่ซ่อนเร้นขึ้นมาเอาละ ข้อมูลตรงนี้คือ ผลงานวิจัยจากตะวันตกที่เขาโจมตีข่าว โจมตี โจมตีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ในการในความสัมพันธ์ระหว่าง เดี๋ยวครับแหมอันนี้ เกิดปัญหามัน <laughs> มันไม่เปิดให้ ทำให้เราอ่านยากมากครับเดี๋ยวครับ เอาละฮะ จากที่ผมแปลข่าวมาท่านนะครับคือโครงการเส้นทางสายไหมของจีน ที่ปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศ ยากจนทั้งหลายที่จีนผ่านเข้าไปเนี่ย รวมทั้งประเทศไทยเนี่ย ที่กำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานได้ก่อหนี้ซ่อนเร้นถึง สามจุดแปดห้า แสนล้านเหรียญ จากการวิจัยของ เอ ไอ ดี Data ในสหรัฐพบว่าโครงการเส้นทางสายไหม ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Belt and Road นี้เนี่ยที่ผลักดัน โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนทำให้ประเทศยากจนต้องแบกรับหนี้ซ่อนเร้นสูง สูงมาก นะครับถึง สามจุดแปดห้า แสนล้านเหรียญ และกว่าหนึ่งในสามของโครงการโครงการทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการต้องเผชิญกับการคอร์รัปชันและการประท้วง โครงการเบลโรด ปี สองพันสิบสาม จีนได้เข้าไปลงทุนสร้างถนนสะพานท่าเรือโรงพยาบาลรวมมูลค่าถึง แปดแสน กว่าล้านเหรียญสหรัฐ ใน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศรวมทั้งแอฟริกาและเอเชียรวมถึงไทย ด้วยนะครับ ในแบรดพาร์คประธานบริหารของ เอ ไอ ดี Data เผยกับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนดังกล่าว ถูกปล่อยกู้ไปยังธนาคารของรัฐ หรือกิจการร่วมค้าระหว่างธุรกิจของจีนและหุ้นส่วนในท้องถิ่นในประเทศที่เป็นหนี้จีนก้อนใหญ่อยู่แล้ว และเมื่อรัฐบาลในประเทศยากจนหลายประเทศ ไม่สามารถจะกู้เงินเพิ่มแล้ว นี่ฮะแบบเดียวกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราขยายเพดานนี่ เมื่อคุณไม่มีสิทธิ์จะเพิ่มแล้วเนี่ยจีนยังปล่อยกู้อีกครับ ก็ทำให้วินัยการเงินการคลังของแต่ละประเทศนี่เจ๊งหมดเลย ซึ่งจีนจะมีเจตนาอะไรนี่ไม่รู้นี่นักข่าวสำนักข่าวตะวันตกเขาลงนะเขาบอกว่า แม้จะได้ ไม่สามารถจะกู้เพิ่มได้แล้วรัฐบาลนี่กู้ไม่ได้ไม่ได้แล้วจีนยังหาทางเลี่ยง การรายงานหนี้ไปยังระบบรายงานหนี้ของธนาคารโลกด้วยการปล่อยเงินกู้ยืมให้กับบริษัทเอกชนในประเทศที่ยากจน และประเทศรายได้ปานกลางเหล่านี้โดยใช้ นิติบุคคลร่วมค้ากัน แทนที่จะเป็นองค์กรของรัฐ นะครับ ทำให้หนี้กู้ยืมเหล่านี้ อยู่ไม่อยู่ในบัญชีงบดุลของประเทศ แต่รัฐบาลจะอยู่ใน แต่จะอยู่ในบัญชี ไม่อยู่ในบัญชีงบดุลของประเทศแต่รัฐบาลจะเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ เห็นไหมฮะ รายงานระบุว่าขณะนี้ สี่สิบสอง ประเทศมีหนี้สาธารณะ ที่กู้ยืมจากจีน สูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของแต่ละประเทศอาทิเช่นโครงการรถไฟจีนลาวนี่มูลค่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเทียบเท่ากับหนึ่งในสามของ จี ดี พี ของลาว ล้วนมาจากเงินที่เป็นหนี้ซ่อนเร้นเหล่านี้ทั้งนั้นเลย ขณะนี้ขณะนี้ที่ลาวมีหนี้ซ่อนเร้นกับรัฐบาลจีนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับของ จี ดี พี และหนี้ที่รัฐบาล อีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโครงการลงทุนร่วมกับรัฐบาลจีนอีก ยี่สิบ โครงการ ส่วนไทยมีหนี้กับจีน ศูนย์จุดสามเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมีโครงการร่วมทุนกับจีนอีก สาม โครงการ นี่คือเรื่องราวที่ผมบอกท่านว่าขณะนี้ จากข่าวของตะวันตกเนี่ย กำลังตีลาวอย่างหนัก ว่าลาวติดต่อกับจีนจึงทำให้มีหนี้สินและเป็นหนี้สินที่ถูกซ่อนเร้นไว้ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในบัญชีรัฐบาล นะครับ ก็ เป็นที่ ไม่รู้สิจะถือว่าน่าเห็นใจหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ว่าวิธีการซึกแซกในการ ในการกู้ยืมเงินเนี่ย ที่จีนกำลังทำกับประเทศต่างๆเหล่านี้ แหล่งข่าวจากตะวันตกก็บอกว่า จะ ทำให้ประเทศเหล่านี้จมปลัก ติดหนี้จีนหมดเลย ชนิดที่ไม่สามารถจะฟื้นชีวิตได้ อ้าวก็ดูกันต่อไปนะครับ นี่ก็เอาข่าวที่ใกล้ ใกล้ตัวมาคุยกัน